คะ
ซื้อที่ดินแล้ว
ซื้อที่ดินแล้ว
ได้ ในสามแซ่บที่บอกพี่ย่าพี่อะไรกัน
อ๋อใช่ค่ะจริงๆจริงๆ
เอาเลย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 อ่ะพี่ย่าค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยเนาะโอเคค่ะ ซื้
ในรายการสามแซ่บ
อตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบทุกอย่าง final ต้นปีนี้ก็ซื้อเรียบร้อย
ตรงไหนอะเห็นว่าทองหล่อเหรอ
ใจ
ทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้
เอกมัย
เราชินกับกลางเมืองเหรอครับพี่ย่าค่ะพี่ย่าเราชินกับกลางเมืองเหรอคะ
ประมาณนั้นค่ะ ก็ เอ่อ สำหรับย่าคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ ก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้นมันแบบมันสะดวกไปหมดเลย แล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อนนะเพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าค่ะ
คือที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น รู้สึกว่าแค่แบบโอ้โหเราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควรแล้ว
ยากไหมยากเออ
โอ้โหหลายปีมากๆเลยแบบ เอ่อ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่ แต่มันก็จบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
กี่ไร่ เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I don't know
ต้องถามพี่แบร์
เรื่องเอกสารเรื่องแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้องณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
ซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
ที่ดินงามและราคางามไหมครับพี่ย่าค่ะ
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
วาย
เรา เราเนี่ย
เรานี่เท่ากับใครบ้างยาย่า
คือเราไม่ได้มีตังค์ขนาดอะไรนะคะ
เรานี่เท่ากับใครบ้างที่จับต้องได้
เราได้เท่ากับใครบ้าง
อย่า
ก็ยากกับณเดชน์ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ไม่แล้วพูดมาถึง
จะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
ดี
no plan นะ คะ
no plan เลย
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่ใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
ตอนนี้เป็น
หรือมีสิ่ง
มันมีของอยู่แล้วใช่ค่ะ
มีสิ่งปลูกสร้างอยู่
แต่ว่าเรายังไม่ได้ ไม่มี plan อะไรเลยค่ะตอนนี้ แค่ซื้อได้แบบ
ได้
เราเจียดเวลา อันยุ่งเหยิงเลยไปซื้อก็รู้สึกแบบ mission accomplished แล้ว
อันนี้มันเกิดการจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มาพี่
อะไรนะคะ
ติดต่อกันยังไงติดต่อกับเจ้าของยังไงถึงจะได้
ใช่ค่ะก็จริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลาอ้อนเขานานไหมคะกว่าเขาจะให้
ใครคะ
เออจะยอมขายให้ตัวเอง
อ๋อเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าของ
ก็ไม่นะ
เหมือนเขาดวงขายพอดี
ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบราคามันค่อนข้าง fix อยู่แล้วด้วยแบบสถานที่อะไร
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัล
อ๋อ
ล่าสุดมันมีรูปที่แบบ
ขึ้นรถไฟฟ้า
ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What?
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่นะตะกร้าหนู
เขากดไปซักให้เธอหรือ
เดี๋ยวเขาถือไปไหน
คือยังไงไปซักเอา
เปล่า
เขาถือไปไหน
ตะกร้าผ้าไปซักหรือยังไง
หนูรู้แล้ว
อ่า
เขาถือไปไหน
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ่าเขามีร้านประจำเหรอคะ
ที่อยู่พารากอน
อ่า
เอาแล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วหิ้วตะกร้าอย่างนั้นนะทำไมไม่ใส่ถุงอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ What's the name of the store? สีเขียวๆ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะแบบคือจริง ๆที่บ้านแม่บ้านจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้ อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อย
ซักที่ร้านซักแห้ง
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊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 บเอาไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
ไม่น่านะคะ
อืม
อันนี้
โน่น่าจะของณเดชน์นะคะ
ในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
น่าจะเสื้อผ้าของณเดชน์ค่ะ
เนี่ยมันของหนูสักชิ้นไหม
เออ
ไม่
ได้
เออ
อ่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่ง
ไปนอนแผ่
ไม่ต้อง
I am so proud.
อันเนี้ยคืออะไร อันนี้คืออะไร
วิ่งเสร็จ
อืม
รับแดดละมั้งคะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับ
คะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับการแผ่กลางแดดเลย
ไม่นะ
อืม
จริง ๆ มนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะ ๆ ค่ะ It's good for your health ค่ะ
อืม
เขาเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
super chill ค่ะ เอาจริงๆ อันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วย หลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกัน เป็นคนติดติดแบบขอได้เจอแดด สักพักในหนึ่งวันอยากแบบ
รู้สึกไงบ้างที่คนบอกว่าเหมือนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
<laughs> เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากเราจะเดินหรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กันอยู่
อืม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่ย่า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 ของลูก เอานะพี่ย่าไปที่ครับพี่ย่า